สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานสมุนไพรและผักสดๆกันดีกว่า พระเอกของเราคือหอยดองขวดนี้ล่ะค่ะ อย่ารอช้าเทลงกะละมังผสมกันเลย ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไป พริกขี้หนู ต้นหอมผักชี เสร็จแล้วก็คลุกคลุกคลุกแบบนี้ให้เข้ากันให้ดีเลย แล้วเราก็พักไว้สักครู่ จัดผักใส่จานเสร็จเรียบร้อยเราก็มาตักหอยดองที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ถ้วยกันเลยโรยพริกลูกโดดลงไป ช่างยั่วยวนชวนหิวอะไรขนาดนี้ มีถั่วพลูแตงกวาถั่วฝักยาวขมิ้นขาวเราปลูกเองนะมะเขือเปราะผักบุ้งจีนเราก็ปลูกเอง อาหารของเราวันนี้นอกจากยำหอยดองแล้วก็มีแกงคั่วสับปะรด และก็ผัดกะหล่ำปลีกับไข่มาทานข้าวกันเถอะ ตักกันเลย ที่บ้านเราอ่ะหุงข้าว2ชนิดนะ ทั้งข้าวขาวหอมมะลิ และก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วแต่ใครจะชอบทานอะไรก็เลือกทานได้เลย แล้วก็จะทานกันแบบไหนจะทานแบบนั่งโต๊ะทานแบบนี้ หรือว่าจะตักแบ่งแยกออกไปนั่งทานคนเดียวก็ได้นะ มาเลยคำแรกพร้อมลูกโดด ไม่ต้องกลัวเผ็ด อ้ำผักบุ้งสดๆของเราเองม้วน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  แล้วก็เคี้ยวเลยกรอบ นุ่มๆอร่อยนะ ตามด้วยขมิ้นขาว บ้านเราทานข้าวกันหลายคนแบบนี้แหละ อร่อยดี เนี่ยทานคนเดียวก็เหงาเหงาเนอะ ต้องทานกันหลายๆคนอย่างนี้แหละ สนุก ทานกันไปคุยกันไป ก็ได้อรรถรสดี มีอะไรก็คุยกันที่โต๊ะกินข้าวนี้แหละ เป็นไงล่ะ แป๊บเดียวเหลือครึ่งถ้วยแล้วเห็นไหม อร่อยแบบเนี้ยต้องมีเติมนะ ใครจะเติมข้าวเติมอะไรก็เติมได้เลย หอยดองก็เติมนี่ไงเห็นไหมล่ะ จริงๆแล้วอ่ะ หอยดอง1ขวดเนี่ยทำได้ 2-3 ถ้วยนี้เลยนะ ถ้าเหลือก็ไม่เป็นไรเราเก็บใส่ตู้เย็นไว้ นี่มาดูจานนี้ เขาตักราดข้าวแล้วก็คลุกกับข้าวเลยอ่ะ มันน่ากินนะ คนนี้เขากินข้าวน่าอร่อย แอบแซวนิดนึง ฮ่าอิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วก็เหลือประมาณนี้ละค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ไปเตรียมตัวไปล้างจานทำความสะอาดกันดีกว่าแล้วพักผ่อน บ๊ายบาย